โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ตอนนี้จะมาอยู่ที่ World Boss นะฮะ Fallen Sanctuary เออก็เดี๋ยวจะมาลงให้ดูด้วยทีมที่ผมคิดว่าน่าจะทำให้หลายๆคนสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็ใครที่ไม่ได้มีตัวแบบผม ก็อาจจะต้องหาตัวมาทดแทนกันเนาะ หลักใหญ่ใจความมันอยู่ที่เอ่อเซตเซตตัวเราเนี่ย ฟีนิกไฟ ไม่ใช่ตัวที่ทำ damage ได้ดีที่สุดใน พี วี อี นะครับ แต่ว่าน้องสามารถแปะตาได้ แปะตาคืออะไร คืออ่ะไอ้ท่าเดียวกับฮาปูมืดอะฮาปี้มืดอะเนี่ย damage taking up อะเออ ซึ่งมันแปะด้วย skill สองเนาะ แล้วก็พอใช้กับแวมไฟในทีม เนี่ยแวมไฟ นี่แวมไฟผมนะ ใช้กับแวมไฟในทีม มันก็จะใช้ skill ได้รัวๆ สำหรับคนที่มีโพแสงคุณสามารถใช้ทีมโพแสงได้เลยนะครับ เออ แล้วก็อันนี้เอามาเร่ง skill อันนี้คือทีม damage หลักเลยนะ อยู่กับ increase damage เนี่ย ตาม number ของ buff ที่มีนะ โดยเริ่มเกมมานะ หลักการเราจะวิ่งไปทางพัดไฟ พัดไฟจะเป็นตัวแจก buff ดาบ นกแก้วจะเป็นตัวแจก buff โล่กับปีกฟ้า ค่อนข้างสำคัญนะสอง buff นี้ ต่อมาให้ลุ้นว่าทุกรอบที่คุณลงไปรอบที่จะผ่านคือรอบที่ทีม def ฝั่งซ้ายมือเนี่ย จะไม่วิ่งมาหาพัดไฟ เพราะทุกครั้งที่บอสใช้ skill ใส่ทีม def อะจะค่อนข้างแรง แล้วมันจะมีการหลบเดินหลบซ้ายหลบขวาบ้าง มันก็จะหลบมาทางนู้นหลบมาทางนี้บ้าง ซึ่งถ้ามันหลบมาฝั่งพัดไฟหรือบางทีเขาหวังดีจะวิ่งมาฮิวให้อะมันเลยมาอยู่ใกล้เรา เออ ก็จะเป็นรอบที่ทำได้คะแนนได้ไม่ดี แล้วก็บอสในแต่ละรอบอะมันจะมี random mechanic ของบอสไม่เหมือนกัน ซึ่งบาง phase มันช่วยเราให้ทำ damage ได้ดี บาง phase มันทำให้เราทำ damage ได้ช้า คุณต้องเน้นลงหลาย ๆ รอบ ยิ่งทีม power ต่ำแค่ไหนก็ต้องลุ้นดวงเอามากแค่นั้น คนที่พลังเยอะ ๆ ก็อาจจะจบได้แบบสูง ๆ เนาะ ส่วน อ่ะ อันนี้คือทีม def เนาะ ทีม def ผมเอาวาไฟมาชุบ ผมใช้วาไฟมาชุบนะ ก็ตัวฟรีหากันได้เนาะ แพนด้าลมเป็นตัวเสริม damage แล้วก็ใช้เป็นอาร์คลมเป็นตัว heal หลักนะครับ แล้วก็เป็นพาลาดินลมเป็นตัวกลางโล่อมตะ เออ คืออาร์คอาร์คน้ำเนี่ยยังเป็นตัวที่ heal ได้ดีมากๆในเกมนะ เออจะมาดูทีมขวานะ ทีมขวามีแวมลมฮานาลิน ก็คือ damage สองตัว พัดไฟเป็น buff เนาะ ก็น่าจะมีทุกคนบอกว่าพัดไฟ ถ้าจะไม่ผิดมันแจกฟรี หรือแจกใน Battle Pass รอบที่แล้ว สักอย่าง เออ แต่จำได้ว่ามันมีแจกอยู่ แล้วก็มีเศษพัดลมเนาะให้มาอัพได้ คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีพัดไฟ ถ้ามีตัวแล้วมีเศษก็ควรทำเลยนะครับ เออ ทำ damage แรงขึ้นเมื่อโดนโจมตีนะ มากับการูด้าแสงเอามาชุบ แล้วก็เร่ง skill ทีมบนใช้เป็นลบอ่าทำ damage เมื่อลบ buff ได้ ก็จะมากับนี่ฮะ จินไฟ ส่วนเจนอสจะเป็นตัวทำแปะ debuff หลัก ซึ่งถ้าคุณไม่มีเจนอสนั่นอะปัญหาอีกละเออ คือผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง คือมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เป็นเอ่ออะไรนะจากลมมะ ซึ่งก็คิดว่าหลายๆคนไม่ได้กดมา จากลมบูมน้ำอะเอาบูมน้ำแทนธนู แล้วก็เอาจากลมมาแทนเจนอส มันก็พอช่วยได้นะ ก็ลองปรับดูแล้วกันนี่คือทีมผมที่พยายามไม่มีแสงมืด ใครมีอาร์คมืด อาร์คมืด ใส่เข้ามา มันคือ the best มันคือ king ของโหมดนี้ มันทำให้แบบโหมดนี้คุณขึ้นระดับ top ของเซิร์ฟเวอร์ได้ เออ หลายๆคนยังไม่ทราบเนาะว่าอาร์คมืดเป็นเทพของโหมดนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักนิด มันอาจจะไม่ได้เป็นรอบที่ทำคะแนนได้ดีนะ เอ้ย ต้องใช้เป็นอาวุธลม อ่ะ กด auto ไป เอา skill นี้ออก อ่ะ auto แล้วปล่อยได้เลยนะ รอบรอบนี้มาส่งไม่ดีละ ผมรู้เลย
Unable to Not enough summoner mana.
ไปดูดิว่ามันจะ random ท่าอะไรต่อมา โอเค จบ phase แรกนะครับ เอาเมาส์ชี้ที่บอสไว้แล้วคลิกรัวๆครับ เพราะว่าถ้าเราไม่คลิกรัวๆมันจะไปตีหินข้างๆครับ เออ แล้วก็กดลบ buff บอสไว้ด้วยนะ
Not enough summoner mana.
ไม่ต้องทำอะไรครับ รีกดรี skill ไปรัวๆนะ รอ
Unable to use.
รอ ulti มาแล้วเราจะใช้แวมไฟ ulti แล้วตามด้วยกลับมาที่การูด้าเราใช้ skill รีรัวๆนะครับ ไม่ได้ต้องทำอย่างอื่น ดูซ้ายบนตัวเองว่ามีใครตายไหม ถ้ามีเพื่อนตายตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ย ก็รี รีได้เลยนะ ไม่ต้องอยู่นาน นี่พัดไฟตาย อ่ะโอเคก็โอ้ยตัว tank มาอยู่ฝั่งนี้ มานี่ โอ้ อาร์คน้ำมันมาอยู่นี่แล้ว
Unable to use. No targets found.
โอเค ธนูน้ำไปอยู่ไกลจังอะ โอเค เออวะเดี๋ยวต้องปิด ulti ลง อันตราย
Unable to use.
เดี๋ยวมันใช้ โอเค ช่วงนี้เป็นช่วงกด spam skill re cooldown รัวๆนะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ฟีนิกซ์
Unable to use.
โอ้ฟีนิกซ์ไม่อยู่ในวงของการูด้าเมื่อกี้ เออ ต้อง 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 ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะ เมื่อกี้ skill มันไม่ re cooldown ของฟีนิกซ์อะ
Unable to use.
เนี่ยเราพอ re skill รัวๆ เราสามารถใช้ลบ buff ได้รัวๆด้วยนะ แต่ตอนนี้ตัวตาย เยอะแล้วรอบเนี้ย
Unable to use. Not enough summoner mana.
รอบนี้ ผมว่าคะแนนไม่น่าจะเยอะมั้ง มีลุ้นอยู่นะ นาทีหนึ่งกับสิบล้าน เฮ้ย เมื่อกี้เห็นแขนยืดออกมาปะ เดิน ต้องเดินออกมา โอ้โห เริ่มมาก็เจอเลย
Unable to use.
พัดไฟอยู่นี่ เนี่ย มัน คือตรงเนี้ยมันจะยิงตามแขนที่ทุบลงมาเมื่อกี้ แล้วก็นี่เป็น phase เช็ค damage ถ้าเจอ phase เนี้ยคือค่อนข้างซวยนะ เนี่ยสิบเอ็ดล้าน คือเนี่ยเหลือสามสิบวิ คือรอบนี้ damage น่าจะถึง ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่เจอ phase สุดท้ายเป็น phase เนี่ย ไอ้ phase สุดท้ายพอมันยกแขนขึ้นมาแล้วเช็ค แล้วเช็ค damage ด้วยการทุบลงมา มันค่อนข้างตายเกือบทุกตัว เออ ทีเนี้ยสำหรับคนที่ต้องการทำคะแนนในโหมดนี้อยู่ คืออาทิตย์นี้ผมทะลุสิบสามล้านแล้วอะผมก็เลยไม่ไม่ได้กด buff อะไรมา เอ่อสำหรับคนที่ยังต้องการ buff อยู่อะเนี่ยอาหารนี่นะ อ่า อันนี้บวก Attack Monster นะครับ แล้วก็อันนี้บวก Attack ตัวละครเนาะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่อง def คุณก็ไปกินอาหาร def มันก็จะมีอาหาร def ใน Cooking คุณก็ไปเลือกอาหาร def มากินเนาะ เนี่ย Monster Def นี่บวก def สี่ร้อย ใช้ def สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด อันนี้เนาะ แล้วก็ def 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 เอ๊ะอยู่ไหนวะ นี่ อันนี้ อันนี้ก็จะหรูไปหน่อยนะแล้วแต่แล้วแล้วแต่กำลังศรัทธาแล้วกัน หรือว่าจะผสมอันนี้ก็ได้ ซึ่งผมไม่ได้ใช้นะ โอเค ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก็ขอให้ทุกคนทำแต้มได้ถึง สิบสาม ล้านขึ้นไป มันสำคัญตรงที่ว่าพอ สิบสาม ล้านแล้วอะรางวัลมันคือ artifact ม่วง ซึ่งคลิปที่แล้วผมทำให้ดูไปแล้วนะว่า artifact ม่วงแม่งยากแค่ไหน มันยากมากๆที่จะได้ ผมก็เลยอยากให้ทุกคนได้ artifact ม่วงมาใช้กันนะ เออ โอเค ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้คือทีมของผมครับ ไว้เจอกัน สวัสดีครับ